สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับแห่งความเป็นไทยฝึกอ่านภาษาไทยด้วยตำราสุดยอดของสุดยอดตำราไทยนั่นเองเรา ทราบกันดีอยู่แล้วมันก็คือมานีมานะ ในบทที่ 14 ของระดับประถมหนึ่ง เราจะได้ความรู้จากการอ่านโดยสามารถออกเสียงสระเออก็เป็นสระเอือก็เป็นแล้วก็รู้จักผันคำผันเสียงสามัญเอกและโท เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในบทที่ 14 นี้นะครับ บทที่ 14 นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำแบบเดิมนะครับเราก็จะเข้าไปสู่แบบฝึกก่อนนะครับเพื่อที่จะได้อ่านหนังสือนิทานอย่างสนุกสนานมันในอารมณ์นะครับเราก็ไปฝึกกันก่อนนะครับ โอเคนะครับตามกันมาได้เลยนะครับ ในแบบฝึกข้อนะครับเรามีอยู่3ข้อนะครับในแบบฝึกนี้นะครับ เรามีอยู่3ข้อ ข้อ1ฝึกอ่านนะครับให้อ่านว่าจอเออเจอนะครับสระเออนั่นเองนะครับ จอ เออเจอก็มีจอจานซึ่งเป็นพยัญชนะแล้วก็มีสระเอ แล้วก็มีออ่างซึ่งเราเรียกว่าสระเออนะครับก็เป็นจอเออเจอ รอเออเรออเออเออนะครับ ต่อมานะครับให้อ่านว่าสอเอือเสือสระเอือนะครับสระเอือก็จะประกอบไปด้วย สระเอ แล้วก็สระอือแล้วก็ตัวออ่างนะครับอันนี้เราเรียกว่าสระเอือนะครับ อ่านพยัญชนะอ่านสระเอือแล้วก็รวมเสียงนะครับสอเอือเสือ ถอเอือเถือ จอเอือเจือ รอเอือเรือ บอเอือเบือ จบลงไปแล้วนะครับในการฝึกอ่านในข้อที่1นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับนักเรียนเมามันไหมครับโอเคนะครับถ้าเราสนุกสนานเราก็มาฝึกอ่านต่อถ้าเราเหนื่อยนักเราก็พักก่อนได้นะครับแล้วค่อยมาอ่านกันต่อ ถัดมานะครับในข้อที่2นะครับ ฝึกผันคำต่อไปนี้นะครับ เจอนะครับอยู่ดีก็มาสระจอเออเจอเราก็สะกดเสียงก่อนนะครับสะกดคำก่อนจอเออเจอ เจอเอกเจอ เจอโทเจอนะครับ สอเอือ เสือ เสือเอกเสือ เสือโทเสื้อ รอเอือ เรือ เรือเอกเรือ เรือโท เรือนะครับ มอเอือเมื่อ เมื่อเอกเมื่อ เมื่อโทเมื่อนะครับ รอเออเรอ เรอเอกเรอ เสลออะไรเงี้ย <laughs> นะครับ เรอโทเรอ ยอแอแย แยเอกแย่ แยโทแย่ ลอเอาเรา เราเอกเล่า เราโทลาว นะครับเราก็จบ ลงไปแล้วนะครับในการฝึก ผันคำนะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดนะครับ ฝึกอ่านคำนะครับ ลออะละมอเออเมอละเมอ จอเออเจอ สอเอือเสือ เจอเสือ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ ลอแอแล แลเอกแล่นอเอือเนื้อ เนื้อโทเนื้อ รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ มอไอไม่ ไม่เอกไม่ บอเอือเบื่อเบื่อเอกเบื่อ ชอเอือเชือ เชือเอกเชื่อ ถออือถือเชื่อถือ มออือมือ มือโท มือ นออีนี นีโทนี้มือนี้ชออีชี ชีโทชี้ มออือมือ ชี้มือ มอเอือเมื่อ เมื่อเอกเมื่อ ชอเอาเชา เชาโทเช้า เมื่อเช้า ชอแอแช แชเอกแช่ นออำนำ นำโทน้ำแช่น้ำ กอแอแก แกโทแก้ กอเออเกอ เกอโทเกอแก้เกอ อเออเออ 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 เอออ ถออถอ ถอเอกทอ รอเอือเรือทอเรือ นออานา นาเอกหน้า ชอเอือเชื่อ เชื่อเอกเชื่อ หน้าเชื่อ อเอือเอือ เอือโทเอื้อ ฝอเอือเฝือ เฝือโทเฟือ เอื้อเฟื้อ มอเอือเมื่อ เมื่อเอกเมื่อ รอไอไร เมื่อไร ตอไอไต ไตเอกไต ขอเอาเขา ไต่เขา ขอเอาเขา เขาโทเข้า ถออำถำ ถำโทถ้ำ เข้าถ้ำ หออัวหัว ขอเอาเขา เขาเอกเข่า หัวเข่า สอไอใส ใสเอกใส่ สอเอือเสือ เสือโทเสื้อ ใส่เสื้อ งอเอือเอือ งอเอือเงือ เงือโทเงื้อ มอ อือมือ มือ ขอโทษนะครับคำนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีคำนี้มัน ลิ้นมันจะพันกันไปหมดแล้วนะครับ งอเอือเงือ เงือโทเงื้อ มออือมือ เงื้อมือโอ้โหกว่าจะออกได้แทบลิ้นแทบจะหลุดออกจากปากนะครับ มอไอไม ไมโทไม้ ทอเอาเทา เทาโทเท้า ไม้เท้า ทอเอาเทา เทาเอกเท่า นออีนี นีโทนี้เท่านี้ สอเอือ เสือ เสือโทเสื้อ สออีสี ฟอ อาฟา ฟาโทฟ้า เสื้อสีฟ้า คออาคา คาโทคา ลออำลำ ยอไอใย ค้าลำไย นอไอใน มอแอแม่ แม่เอกแม่ นออำนำ นำโทน้ำ ในแม่น้ำ รอเอือเรือ สออำสำ พอเอาเผา เรือสำเภา อเอาเอา ตอแอแต่ แต่เอกแต่ จอไอใจ เอาแต่ใจ มอไอไม่ ไม่เอกไม่ สออูสู สูโทสู้ ดออีดี ไม่สู้ดี มออีมี กอเอาเกา เกาโทเก้า หออหอ หอเอกหอ มีเก้าหอ พออพอ พอเอกพ่อ วออาวา วาเอกว่า ดออีดี พ่อว่าดี พออีพี พีเอกพี่ ทออทอ สอเอือเสือ เสือเอกเสือ พี่ทอเสือนะครับ เราก็จบลงไปในหน้านี้แล้วนะครับ ในแบบฝึกหัดที่3นะครับ เรายังเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ในแบบฝึกหัด ที่3พออพอ พอเอกพ่อ วออาวา วาเอกว่า พ่อว่า รออูรู รูโทรู้ ออะอะ รอไอไร ก็มอไอไม่ ไม่เอกไม่ สออูสู สูโทรู้ รออูรู รูโทรู้ วออีวิ ชออาชา รู้อะไรก็ไม่สู้ รู้วิชานะครับ คุณครูจะไม่สะกดเสียงตรงนี้แล้วนะครับ คำยาวๆนะครับ เพราะว่าสะกดไปมากๆมึนกระบาลนะครับ อันนี้เราก็จะอ่านเปิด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 ไปเลยนะครับ แต่คุณครูจะอ่านแบบช้าๆนะครับ มอแอแม่ แม่เอกแม่ วออาวา วาเอกว่า แม่ว่า ให้เรา ทำดี ปู่ย่า ก็ ว่า ถ้า เรา ทำชั่ว เขาก็ ไม่เชื่อถือนะครับนักเรียนสะกดไม่ได้นักเรียนก็ไปดูวิธีการสะกดแต่ละคำนะครับอันนี้เขาจะเริ่มแบบอ่านปืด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 แล้วนะครับ อันนี้เราก็มาสะกดอีกทีนะครับสะกดทีละตัวทีละตัวทีละตัวแล้วก็อ่านหมดนะครับอันนี้เป็นประโยคนะครับแต่อันนี้ ถ้ามันนั่งสะกดก็ลิ้นพันกัน ปนละเกนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มอ่านได้นะครับขอเอาเขา อเอาเอา สอเอือเสือ เสือเอกเสือ หออหอ หอเอกหอ สอเอือเสือ เสือโทเสื้อ หนอ อันนี้อ่านว่าหนีไปเลยนะครับหนี สอเอือเสือ ปอไอไป นะครับ อ่านทั้งประโยคนะครับเขาเอา เสือ ห่อเสื้อ หนีเสือไปนะครับ ไอคนนี้มันเป็นคนประหลาดนะครับมันเอาเสื่อห่อเสื้อ หนีเสือไปมันคิดได้ยังไงนะ <laughs> เอาเสื่อห่อเสื้อหนีเสือไปโอ้คิดไปนู่นเลยนะครับประหลาดประหลาดนะคนประหลาดตลกนะครับ ทอเอาเทา เทาโทเท้า สออีสีทอเอาเทา มอไอไม่ ไม่เอกไม่ ทอเอาเทาเทาเอกเท่าทอเอาเทาเทาโทเท้าสอเอือ เสือ รวมเป็นนะครับเท้าสีเทา ไม่เท่าเท้าเสือ ปออิปิตออิติปิติ ลอเอาเรา เราเอกเล่า วออาวา วาเอกว่า พออพอ พอเอกพ่อ จอเออเจอ สอเอือเสือ ทออีที ทีเอกที่ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา อ่านทั้งหมดนะครับปิติเล่าว่า พ่อเจอเสือ ที่ภูเขา สอเอือเสือ ดออุ ดุ มอไอไม ไมเอกไม่ พออพอ จอไอใจ พอใจ หอไอไห ไหโทให้ รอเอาเรา ปอไอไป กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ อ่านทั้งหมด เสือดุ ไม่พอใจ ให้เราไป เกะกะ บรรทัดต่อไป พออพอ มออามา นออีนี มานี รออูรู รูโทรู้ วออาวา วาเอกว่า มออีมี สอเอือเสือ ก็ วออาวา วาเอกว่า ทอ อาถา ถาโทท่า อ่านทั้งหมด พอมานี รู้ว่า มีเสือ ก็ว่า ถ้า จอเออเจอ สอเอือเสือ ก็ ยอแอแย แยเอกแย่ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ วออาวา วาเอกว่า ถออาถา ถาโทท่า รออูรู รูโทรู้ เจอเสือ ก็แย่ ชูใจว่า ถ้ารู้ วออาวา วาเอกว่ามออีมี สอเอือเสือ ก็ มอไอไม ไมเอกไม่ นออานา นาเอกหน้า ปอไอไป อ่านทั้งหมด ว่ามีเสือ ก็ไม่น่าไป มออามา นออีนี มานี วออาวา วาเอกว่า รอเอารอ วอไอไว ไวโทไว มานีว่ารอไว้ หอไอไห ไหโทให้ พออพอ พอเอกพ่อ พออาพา ปอไอไป ให้พ่อพาไป ปออิปิ ตออิติ ปิติ วออาวา วาเอกว่า รออรอ วอไอไว ไวโทไหว้ หอไอไห ไหโทให้ ปิติว่ารอไว้ให้ พออพอ พอเอกพ่อ พออาพา ปอไอไป กอดออีดี พ่อพาไปก็ดี